สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามช่องไร่หนึ่งตะวันของเรามานะครับ วันนี้ผมจะพามาดูความเสียหายที่เกิดจากแตนเบียนอีกแล้วครับ ลักษณะนี้แตนเบียนได้เข้ากัดกินและทำลายรังของเราแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าผึ้งตายอยู่พื้นกล่องเป็นจำนวนมาก ผึ้งเขาก็จะย้ายหนีไปแล้วนะครับ จะมีหนอนแตนเบียนอยู่ภายในเยอะมาก นี่เป็นรังของเขา แตนเบียนครับ สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับชาวสวนผึ้งนะครับ ผึ้งทั้งหมดมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 รังทั้งรังอ่อนนะครับ มีทั้งหมด 7 รัง ก็โดนแตนเบียนเข้าโจมตีจนเสียหายหนักมาก เราก็จะได้ทำการตัดทิ้ง เพื่อที่จะได้กลุ่มต่อไปจะได้เข้ามาอาศัยอยู่ต่อไปนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะได้ตัดแทงรังออกนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ